สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้จะกล่าวในพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบท 93 ทั้งบทเลยนะครับซึ่งมีอยู่เพียง 5 ข้อนะครับได้พูดถึงการครอบครองอันสูงส่งของพระเจ้าในพระคัมภีร์สดุดีบท 93 ถึง 100 เป็นบทเพลงที่ยกย่องพระเจ้าว่าเป็นจอมกษัตริย์เหนือทั้งปวงนะครับคนที่เขียนบทเพลงนี้น่าจะเป็นพวกปุโรหิตกับพวกเลวีในสดุดีบท 93 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองพระองค์ทรงสวมความยิ่งใหญ่พระเจ้าทรงสวมฉลองพระองค์พระองค์ทรงเอาพระกำลังคาดพระองค์โลกได้สถาปนาไว้แล้วมันจะไม่หวั่นไหวพระที่นั่งของพระองค์ได้สถาปนาไว้แล้วตั้งแต่กาลดึกดำบรรพ์พระองค์ทรงดำรงตั้งแต่นิรันดร์กาลข้าแต่พระเจ้ากระแสน้ำได้คะนองกระแสน้ำคะนองเสียงกระแสน้ำคะนองเสียงกึกก้องพระเจ้าบนที่สูงนั้นทรงมหิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าเสียงของน้ำมากหลายทรงมหิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่าคลื่นทะเลกฎเกณฑ์ของพระองค์ตั้งมั่นอยู่ข้าแต่องค์ผู้เป็นเจ้าความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ประดับประดาพระนิเวศของพระองค์เป็นนิจพระคัมภีร์ตรงนี้ในสดุดีบท 93 ข้อที่ 1 ข้อที่ 5 นั้นเน้นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งเป็นความยิ่งใหญ่อันนิจนิรันดรของพระองค์มีข้อความบันทึกในพระคัมภีร์ทัลมุดของชาวยิวนะครับว่าคนเลวีจะร้องบทเพลงนี้ในทุกวันศุกร์นะฮะเพื่อเตรียมใจสำหรับวันสะบาโตนะฮะปัจจุบันนี้หลายที่ในสารธรรมของชาวยิวก็ยังร้องเพลงนี้อยู่นะครับและเราจะมีกันจะมาดูด้วยกันว่าพระเจ้าครอบครองยิ่งใหญ่อย่างไรอันที่หนึ่งครับพระองค์ทรงครอบครองด้วยฤทธิ์อันสูงส่งพระคัมภีร์ได้กล่าวในข้อที่1บอกว่าพระองค์ทรงสวมความยิ่งใหญ่นะครับสวมความยิ่งใหญ่หมายถึงอะไรครับคำว่าสวมนั้นเสมือนผ้าหรืออาภรณ์ของกษัตริย์ที่ใส่นะครับเพื่อจะแสดงถึงการออกรบไม่ใช่แค่ตอนที่อยู่ในท้องพระโรงแต่กำลังแสดงถึงภาพที่ออกไปรบเพราะว่าตอนนี้กำลังพูดถึงความยิ่งใหญ่นะครับในข้อที่1บอกว่าพระองค์ทรงสวมพระกำลังของพระองค์นะครับเอาพระกำลังคาดเอวเอาไว้เป็นเหมือนกับสายคาดฉลองพระองค์นะครับทำให้เข้มแข็ง ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์กำลังพูดถึงในตอนนี้พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่เต็มไปด้วยพระกำลังและในข้อที่1ยังตอนท้ายบอกว่า โลกได้สถาปนาไว้แล้วมันจะไม่หวั่นไหวพระองค์เป็นผู้ทรงสถาปนาทุกอย่างเอาไว้และมันจะไม่หวั่นไหวโดยพระองค์ ดังนั้นเองเราสิ่งแรกครับที่เราเห็นการครอบครองของพระองค์เพราะพระองค์ทรงฤทธิ์อำนาจสูงสุดคริสตจักร อยู่ในการครอบครองของพระเจ้าผู้สูงสุดครับพระองค์เป็นผู้ดูแลคริสตจักรของพระองค์อันที่สองครับนอกจากพระองค์ทรงครอบครองด้วยฤทธิ์อำนาจสูงสุดแล้วพระองค์ทรงครอบครองนิจนิรันดรแล้วขอบคุณพระเจ้าในตรงนี้ก็คือว่าพระที่นั่งของพระองค์เป็นยังไงครับในข้อที่2สถาปนาไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนนิรันดร์กาลขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าของเราเป็นปฐมเป็นอวสานเป็นผู้ทรงเริ่มต้นเป็นที่สุดปลายดังนั้นเองเมื่อพระองค์ทรงครอบครองทั้งสิ้นพระองค์ทรงทราบทุกอย่างไว้ทั้งหมดพระองค์เป็นนอกจากจะมีฤทธิ์อำนาจพระองค์ยังทรงครอบครองตั้งแต่อดีตกาลจนถึงอนาคตกาลนะครับเป็นอัลฟาเป็นโอเมกาสิ่งที่3พระองค์ทรงครอบครองโดยธรรมชาติในข้อที่3ข้อที่4ได้พูดถึงกระแสน้ำนะครับกระแสน้ำได้พูดถึง3ครั้งด้วยกันและพูดถึงเสียงน้ำมากหลายนะครับได้พูดถึงจุดนี้นั้นไม่ได้พูดถึงแค่ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าแต่กำลังบอกว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจเหนือสำหรับธรรมชาติมียิ่งกว่า ฤทธิ์อำนาจของธรรมชาติพระองค์ทรงห้ามคลื่นห้ามลมพระองค์ทรงให้ ดวงอาทิตย์หยุดได้พระองค์ทรงให้ทะเลแดงที่ขวางกั้นอยู่แยกออกเพราะพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจสูงสุดดังนั้นเองนะครับแม้ว่าเสียงคลื่นเนี่ยนะครับคึกคะนองเหล่านี้จะดูเหมือนน่ากลัวขนาดไหนแต่พระเจ้ามีอำนาจเหนือสิ่งเหล่านั้นเสมอเพราะพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติเหล่านั้น เอาละครับสิ่งที่4ก็คือพระองค์ทรงครอบครองด้วยความเที่ยงธรรมคุณพระเจ้าได้พูดถึงกฎเกณฑ์ของพระองค์มั่นคง บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ประดับประดาพระนิเวศของพระเจ้าเป็นนิจกำลังบอกว่าพระโอวาทของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ประดับประดานิเวศของพระองค์สำหรับพระเจ้าพระโอวาทของพระองค์ความบริสุทธิ์ของพระองค์พระคำของพระเจ้านั้นบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์มากเพราะพระองค์ทรงครอบครองด้วยความถูกต้องความเที่ยงธรรม กำลังพูดถึงพระเจ้าเวลาครอบครองพระองค์ทรงครอบครองด้วยความยุติธรรมกฎเกณฑ์ของพระองค์ถูกนำมาใช้ดังนั้นเองพระองค์จึงไม่เห็นแก่หน้าผู้ใดใครทำผิดพระเจ้าก็ลงโทษไปตามระเบียบของพระองค์นะครับพระองค์ก็ทรงตีสอนตามวิธีของพระองค์ดังนั้นเองวันนี้เราพูดถึงการครอบครองอันสูงสุดของพระเจ้า1ครับพระองค์ทรงครอบครองด้วยความสูงส่ง2พระองค์ทรงครอบครองเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งนิจการอันที่3พระองค์ทรงครอบครองเหนือธรรมชาติและพระองค์ทรงครอบครองด้วยความเที่ยงธรรมดังนั้นเองพระองค์ทรงครอบครองอย่างสูงสุดทีเดียวอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระองค์เจ้าที่ข้าหลายอยู่ในการครอบครองของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่เสมอพระเจ้าข้าและวันนี้หากข้าหลายมีปัญหาอย่างหนึ่งอย่างใดโปรดอย่าให้ข้าหลายมัวแต่หมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้นเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ทรงครอบครองอยู่พระองค์เจ้าข้าข้าหลายอาจจะมีกำลังอ่อนแอแต่พระเจ้าข้าพระองค์ทรงครอบครองในสรรพสิ่งและพระองค์จะนำข้าหลายไปยังชัยชนะอธิษฐานด้วยกันขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าเอเมนเชิญพรครับ